เออแล้วกลัว
กูต้องลงไปต่อยไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องไต่ไม่ต้องไต่เราเราเราได้กระตังปุ๊บตังกูจะขับหนีเลยเคยปะ
โอเค
เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้ นี่ก็นี้ใช่ปะ
ดูการชำนาญของเขา
ก็เลี้ยวซ้ายเอ้ยลองดูก่อนดูก่อนฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยทางไปแล้วนี่
เฮ้ย
โอ้ยสวยสวย
ซอกเว้ย
สวยสวยต้องไปต้องไป
โคตรเหี้ยเลย
ขอขอชำนาญหน่อยขอชำนาญหน่อยชำนาญหน่อย ขอรอบไปทางนี้ ตรงนี้ เออทางนี้
อะไรอย่างนี้
แล้วแล้วไอ้ เอออะไรนี้
นี่เรื่องนี้
เออได้อยู่ได้อยู่อย่าใครใครเราเธอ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 แบบมันจะฆ่าเราก็พียูทีหนีเลย
ตอนที่เป็น เอฟ สี่
ตังถอดหน้ากากออกดิตังถอดเสื้อด้วย
หน้ากากกูถอดไม่เป็น
ในหมวกแล้วอื่นๆเนี่ยแล้วก็หน้ากากอะ กดผ้าก็หมวกหมวดหมวกและอื่นๆหมอเออ
หน้ากากอ่ะ
เกิดเกิดรอบเกิดรอบเกิดไม่ได้เกิดรอบ
อ่ะ
เอาไม่ให้เหรอ
ไม่หาย
เฮ้ยไอ้ที่นี่อีกแล้วตัง
เอา
ไหนคนไหนขาย เอ เค ครับ
ผมหา
ไหน
ผู้หญิงครับผู้หญิงครับ
ขอดูของได้ไหมครับ
รถเด็กเต็มไหมไอ้เต็มไหม
ไอ้ เต็มไหมอ่ะ
สักแสนได้ไหม
อะไรนะครับ
สักแสน
สักแสนได้ไหม
ได้ครับผมขอดูของก่อนครับ
โอ้ของ
โอ้ของมีอยู่แล้ว
ได้ครับแสนหนึ่งนะ
ข้าวผม
ข้าวผมแสนหนึ่งครับ
เอ เค อะไรครับ
มีเค
บอกเดียวบอกเดียวไม่เหรอ
ให้มาขาย
ให้มาขายแสนห้า
เอางงสนใจไหม
สนใจไหมครับ
อะไรนะครับ
เลขอะไร
ผมเลข
ผมเลขสี่เจ็ดสาม
ผมสี่แปดศูนย์ครับ
เออโอนก่อน
โอนก่อนได้ไหม
ผมขอดูของก่อนครับ
เพราะผมมีอยู่แล้วตังคนของเหี้ยเดี๋ยวสัก
ถ้ากลัวมาข้างในนี้ก็ได้ครับ
ข้างในข้างในข้างในต้นต้นก็ได้
ต้นก็ได้ต้นก็ได้
แล้ว
การเหี้ยละ
โทรวูแบบ
เอ เค สั้นหรือยาวครับ
เคสั้นเดียว
อะไรนะครับ
อะไรนะ
เอ เค สั้นหรือยาวครับ
เอาถ้ายาวตัวตังที่คิดอะไร เออ มันขาย
มันขายแสนห้า
จำไม่ได้
จำไม่ได้
แสนห้าผมไปโดเนทเอาดีกว่าเนี่ย
ยังไม่ดูก่อนเลยสัตว์
ผมอ๋อมันจะเป็น
มันจะเป็น เอ เค
ผมพูดไม่ถูก
ไม่ถูกอ่ะ
เอาออกมาดูก่อนครับผมรู้
มันเป็นเอ
มัน เอ เค ยาวครับ
มันมีคนโทร
คนโทรมาอีกครับ
ครับว่าอ๋อ
อ๋อมี
เอเค
เคกำลังขายครับ
เดี๋ยวเรา
เราคนนี้เขาจะซื้อ
โอเคครับ เออมัน
มีคนซื้อคนซื้ออีกคนนึงนะ
ขอให้ราคา
ให้ราคาดีนี้แต่
แต่คนมา
ก่อนมาก่อนนะครับ
กี่บาทครับ
ขอให้ราคาแสน
แสนนึงครับแสน
ผมให้แสนหนึ่งอะ
ได้ครับ
ได้ครับงั้น
เอาเลยไหม
เอาเลยไหม
ครับ
เลขผม
เลขผม
เอาก่อน
เอาก่อนได้ไหมอ่ะ
เจ็ดสามเอามาครึ่ง
เอามาครึ่งแล้วนะ
ถ้าผมไม่ดูของผมไม่ให้นะครับ
ผมฟังว่า
ผมว่าไม่เอาไม่เอา
จะเสีย
จะเสียเสีย
ของใคร
ของใครครับ
ผมขอดูของก่อนครับ
มันคือ
มันคือ เอ เคยาวครับ
ไม่คน
ไม่คนสะท้อน
ปรับได้ไหม
ปรับได้ไหม
ไม่ผมหมอ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ผมอยู่ในห้องอ่ะมันสะท้อนแบบนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
ไอ้ยังไม่เอาได้กูไอ้สัสไป
เอ่ออาร์ ที เอฟ สี่เหี้ย
เอาตังเอาไว้ตังตังเอาไว้ตังเอาไว้ตัง
ถ้ากลัวมาตรงนี้ก็ได้ครับ
โอ้โห
ครับเดี๋ยวเอเค
ครับเดี๋ยวเอเคแป๊บนึงนะครับขอคุยกับคนนี้
ครับ
ครับ
ตังมากลัวตังถ้าเกิดนะแต่คลิปยูทีหนีเลยเคยปะ
ไม่อันนี้ผมจะดูปืนนะครับ
เพื่อนเพื่อนผมกลัวแบบควักแล้วแบบคนไม่เอา
แบบ ไม่เอาไอดี
มัน
ไม่เอาอะไรครับ
ยาว
ปืนยาวครับปืนยาว
คุณต้มผมปะเนี่ย
เอาผมตัวไหม
เอา ไหมผมมี
ผมมีจริง
จริง
นี่ผมพับกี้ไป
ผมกี้ไปนะ
มีคนมีคนมีคนโทรมาแล้วผมยังไม่รับมา
แล้ว
แป๊บนึงนะครับผมขอดูชื่อคุณส่งให้แอดมินนะชื่อนนนานะครับ
ฮะ
ฮะ
ตังเอาตังชื่อมึงอ่ะ
ผมขออนุญาตส่งให้แอดมินนะครับ
วัด
ตาตังเธอแบบว่านั่นแหละครับ
เอาเอาไอ้เหี้ย
แคปด้วยตังแคปด้วยตังตัง
มีปืนไหมครับ
มี
มีครับมี
ไอ้กันส่งให้เขากูไม่อยากโดน
ตัง
ฮะ
ตังแต่พร้อมตังแต่พร้อม
หัวลิงคุณคุณปะลุง
คนดีคือใครอ่ะ
คนละคน
อ๋อ
จริงจริงยิงหัวลิงทุกคนไม่ได้นะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ตัง
ลุงเขาไม่ให้ผมดูของอ่ะผมควรส่ง
คำสั่งอะไร
ควักควักปืนโชว์ได้ไหมล่ะ
ผมขอคว้าแบบไม่เอาดีมันจะมันจะของมันจะไม่ดีดี
เอ้ย
แต่เอ้ย
ลุงควักโชว์ดิลุงลุงควักโชว์ดิ
มีมีมีของไหมควักโชว์หน่อย
นี่ของเขาไว้ด้วย
ผมกลัว
โชว์ก่อนสิ
ถ้าควักโชว์เนี่ยผมซื้อเลยผมโอนให้เลยแสนหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วผมแคปชื่อแล้วส่งแอดมินเลย
มันมันจะดีหรอเออคนเอาตำรวจมาโหโดนจับดี
ตำรวจอยู่นี่
ถูกกฎหมาย
อยู่วงอยู่แพ็คหมดเลย
โอ้ทำอะไรทำอะไร
อ๋อแก๊งผมไปเล่นยิงตำรวจกันอะ
เพราะเวลาผมโอนเงินอ่ะผมต้องส่งแอดมินอยู่แล้วงั้นไอดีผมจะถูกแบนถ้าโอนมากกว่าห้าหมื่นอ่ะ
กลัวคว้าแล้วคนไม่เอา
ลุงคิดว่าไงกับเรื่องนี้ให้โอนเลยเนี่ย
อืม
ให้โอนเลยแล้วไม่โชว์
ถ้าไม่เป็นไรมันมีมีคนรับอยู่คนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมไปมันก็ได้เบียกได้เบียกได้เว้ยเราคนโง่ๆอ่ะ
เอาง่ายๆปะ
ไป
ครับ
อย่าใครอ่ะ
เสียงเขา
ไม่เสียงบ้านมึงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงบ้าน
อันนี้คุณไปต้มคนมาหลายคนหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ายังไงเนี่ย
เอาผมผมผมมีแค่บอกเดียวนะพอต้มใครได้อะฮะเสียงเขาเด็กอ่ะต่อยกูไหม
ให้ผมขอดูของอ่ะเนี่ยถ้าผมดูปุ๊บผมโอนให้เลยแต่ผมขอแคปชื่อส่งแอดมินให้เฉยเพราะว่า
ครับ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 
ขอดูของลุงถ้าดูของปุ๊บความแรงมันจะลดลงเหรอ
อะไรนะ
ถ้าดู เอ เค ปุ๊บความแรงมันจะลดลงเหรอเขาให้ผมดูเนี่ย หรือว่ามันจะพัง
จะพังจริงไหมหรอจะผิดผมกลัวควักควักมันจะพังไหมหรอ
คุณผมไม่ใช่เด็กอนุบาลหรือประถมนะคุณหรือว่า
คุณนี่ผมแก๊ง จี เอ็น เนี่ยผมดูอยู่เนี่ยเป็นพยานให้ก็ได้อ่ะ
อ่ะ จี เอ็น ด้วย
แกงนะกิแกงเกียร์นะครับแกงแกงแกงเลยนะเอ้ยกูไม่น่ะ
ผมมีเบอร์หัวชมพูด้วยอ่ะผมอยู่แก๊งใหญ่ด้วยอ่ะผมเป็นพยานให้ก็ได้มา
โอ้แกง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 อะไรอ่ะ
คุณคุณคุณไม่คุณไม่รู้จักเขาจริงดิ
ใครวะน่ะ
อันนี้คุณผู้เล่นใหม่ใช่ไหม
ไม่ใหม่ครับ
รู้จักแก๊งอ๋อ
ว่าแต่แกงไงอ่ะผมผมดูไม่ออกผมผมคนคนเดียวตลอด
ลุงผมว่าเขาไม่ใช่แล้วแหละผมแคปส่ง จี เอ็ม ดีกว่า
เออขอไม่ใช่แหละ
ส่งแอดมินดีกว่า
ตังคิวทีดี
คุณมีปืนจริงป่ะเนี่ย
มีซี
ผมถามหน่อย ปืน เอ เค กับสกาครับถูกกฎหมายไหมครับ
ถูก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  ตังเขา
แล้วคุณกลัวอะไรเนี่ยคือตำรวจเป็นกลางได้นะถ้าสมมติว่าตำรวจมาก็คือตำรวจเป็นกลาง
ให้เรียกผมให้ผมเรียกเฮนเดอร์สันมาไหมล่ะถ้าเป็นกลางให้
ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ตังวุ่นวายแล้วตังโอ้ยกูไม่ถูกแล้วว่ากูต้องไปถูกไปบัวกูไม่มันแล้ว
ก็มึงเว้ยเหี้ย
เนี่ยผมก็โดนยึดปืนมาเมื่อวานเองไปปล้น
มันโง่ไปยิงคน สั้นๆเลย
เยสี่ครับ
หัวลิงนี่
เกมฮะ
ผมยิงมาเยอะนะ
เอ็กซ์เกมจบ
ใช่
เปลี่ยนมากเลยช่วงนี้
อองเดื
ถ้าหัวลิงบางคนมันไอ้นี่ไง
ตังกูแหละเดี๋ยวแกโทรศัพท์เข้าแล้วกูวิ่งเดี๋ยวเข้าไปในโกดัง
เซิร์กเหรอ
คิวทีเลย
ใครเนี่ย เซิร์กเหรอ อ๋ออยู่นี่อยู่ซื้อปืนมันอยู่อยู่หมูซื้อปืนอยู่
แกล้งเหรอมึงอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยวไปหา
มึงก็แกล้งเหมือนกันไม่เนียนนะครับมึงก็ไม่เนียนเหมือนกันครับไอ้สัตว์
ตังไอคิวดีหนีแม่งเลยตัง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 เอานี้เอานี้ตังมันเดือบอ้าวมันเปิดไม่ได้ยังครับเปิดไม่ได้หรอตังเดี๋ยวพามาตังตังเดี๋ยวพามาตังตังก่อนแล้ว โอ้ยตังโอ้ยตังโอ้ยตัง ตังดิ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  อยู่พี่
ไปแล้ว
คุยโอ้ไม่หนุกแล้วอ่ะโอ้เขาเป็นชิ้นติมนี่เกลียดแม่งเลย
นี่เขาเล่นฉลาดครับ
เดี๋ยวไปก็โง่อ่ะกูด่าแล้วจริง